พี่เซ้งคิดยังไงกับหัวหน้าที่ชอบพูดคำว่าพี่ผ่านมาก่อนพี่อาบน้ำร้อนมาก่อนแบบเนี้ย
น่ารำคาญมาก <laughs> ในสมัยก่อนเนี่ยพี่เข้าใจคนพวกนี้นะ
อืม
คือในสมัยก่อนมันหาข้อมูลประสบการณ์คนมันยาก ไม่มี YouTube ไม่มีหนังสืออะไรให้อ่านเยอะแยะมากมายอ่ะคนเลยรู้สึกว่าประวัติตัวเองอ่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจ
อืม อืม
ถูกไหมก็เลยอยากจะเล่าเรื่องตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองผ่านอย่างนี้มาก่อน คนอื่นควรจะต้องทำตาม แต่ยุคสมัยนี้ไม่ได้แล้ว ใครๆก็หาข้อมูลประวัติคนนั้นคนนี้เรียนรู้ได้เองไปหมดแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะพอเรามาใช้คำว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ฉันผ่านมาก่อนคำถามที่เกิดขึ้นคือ แล้วของพี่มันดีกว่าตอนนี้ยังไงอะ แล้วจะรู้ได้ไงของพี่มันดีไม่ดี
อืม ก็จริง
มันก็เลยเกิดความขัดแย้งไงดังนั้นสำหรับพี่เนี่ยมันไม่ควรจะใช้คำนี้แล้ว
อืม
มันเป็นการโอ้อวดสรรพคุณของตัวเอง
อืม
ยกเว้นเล่าว่าสิ่งตัวเองผ่านมาแบบนี้เกิดความผิดพลาดแบบนี้มาแล้วนะ อย่าทำตามอย่างเงี้ย
อืม
พูดกี่ทีคนก็ฟัง
อืม
จริงไหม
จริง
งั้นต้องหยุดโอ้อวดตัวเอง เอาประสบการณ์ตัวเองให้คนอื่นเรียนรู้เพื่ออย่าพลาดซ้ำแบบนี้ดีกว่า
อืม